ฮัลโหลทุกคนตื่นขึ้นมานะ ตกใจมากเลย เห็นข้อความแชทดู นี่ใครเนี่ย โอ้โห อะไรวะ ขอบคุณที่รับเป็นเพื่อนนะคะ อ๋อ อ๋อ คนที่อยู่ในแมปไอ้เวลาอ่ะ ขอเป็นเพื่อนที่แรกก็ไม่ให้เป็นเพื่อนหรอก เขาแบบคะยั้นคะยอไง ก็เลยโอเคโอเค รับก็รับเพื่อน เดี๋ยวก็ลบเหมือนเดิมนั่นแหละ อ่า เขาทักมาขอบคุณที่รับเป็นเพื่อนนะคะ คือว่าพี่อั๋นทักมา อ๋อ พี่อั๋นทักมา อยากเล่นกับหนู คือหนูไม่ได้นิสัยแบบน้องมิวนะ หนูไม่ได้ขอของอะไร เอ่อ เหมือนร้อนตัวนะเนี่ย แล้วพี่อั๋นก็เหมือนจะจีบหนูด้วยฮะ สรุปมาฟ้องเราเหรอ หนูไม่รู้สึกว่าพี่อั๋นคงคิดถึงพี่ อะไรวะ หนูไม่รู้สึกว่าพี่อั๋นคงคิดถึงพี่ เอ่อ เออ นั่นแหละ ถ้าพี่อั๋นชอบหนูจริง หนูขอได้ไหม อ้าว อั๋นทำอีท่าไหนว่าได้สาวมาอีกแล้ว หนูรู้พี่ไม่คิดอะไรกับพี่อั๋นแล้ว อ๋อ เห็นเราแบบทำคลิปด้วยกันแบบเออไม่ค่อยหวานสินะ พี่อั๋นก็โสดด้วย หนูอยากลองมีแฟนเป็นยูทูบเบอร์บ้าง อืม no comment นะคะ พี่บอกเลิกพี่อั๋นไม่ให้พี่ยุ่งกับพี่อั๋นนะ หนูขอนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออ่านใหม่อีกรอบนึง นะคะ พี่บอก นะคะ พี่บอกเลิก ไม่ให้พี่อั๋นยุ่งกับพี่นะ หนูขอนะ ก็คือ เอ่อ ให้เราไปบอกกับพี่อั๋นว่า อย่ามายุ่งกับเรา ใช่ไหม เออ น้อง คือว่าพี่กับพี่อั๋น เอ่อ พี่ต้องให้พี่อั๋นช่วยทำคลิปอ่ะ คงเลิกยุ่งกับพี่อั๋นไม่ได้นะ ขอโทษนะ ถ้าพี่ออนแล้วให้คำตอบหนูด้วยนะ อ้าว เขาทักมาตอนไหนวะ ตีหนึ่ง โอ้โห ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองยี่สิบเจ็ด เออ บ่ายสอง เออ คำตอบก็คือ คำตอบก็คือ เออ เออ ไปก่อน อือ ไปก่อน โอเค เพราะฉะนั้นเราต้องเรียกพี่อั๋นเข้ามาในดิสเพื่อมาถามว่าน้องคนนี้ไปจีบน้องอีท่าไหนไปคุยกับน้องอีท่าไหนน้องมันถึงชอบ ยังมีน้องอีกคนนึงก่อนหน้านี้นะ คนที่สามเนี่ยยังไม่เคลียร์ประเด็นคนนั้นเสร็จเลยนะ อย่านะอันนะ ใกล้แสนซับแล้วนะ หรืออาจจะแสนซับไม่คบกับพี่อั๋นดีวะ พี่อั๋นแฟนเยอะขนาดนี้ โอเคโอเค เดี๋ยวตัดภาพไปที่พี่อั๋นเข้าดิสเลยนะทุกคน ตอนนี้ตื่นหรือยังวะ
Five minutes later.
เรามารอพี่อั๋นใน blox fruits กันเถอะว่าแต่ทำไมแขนกูใหญ่จังเลยวะเนี่ย เออ ใครมาทำอะไรเนี่ย เออ ช่างมันเถอะ ว่าแต่พี่อั๋นโหลโหลเข้าดีแล้วใช่ไหม
ครับ
มาเคลียร์กันเลย มาเคลียร์กันเดี๋ยวนี้เลย
ครับ
มาเข้าเกมมา อยากเข็นหน้าอยากต่อยคนในเกมด้วยมะ
ครับ
ป้าดบังอาจไปจีบสาวมา แล้วให้สาวทักมาหา มันเกินไปแล้วเนี่ย
สาวที่ไหนครับ
ขณะรอพี่อันเราจะทำอะไรดี ว่าแต่เครื่องแขนมากเลยเนี่ย ใช้งานหนักข้างเดียวหรือเปล่า ก็ไม่นะ ทำไรโย เร็วๆซิ
กำลังเข้าครับ
เอะ
มันโหลดอยู่ครับ
และแล้วแขนเราก็เท่าเดิมอ้ออ้อลืมลืมเปิดคลิปเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง khawhung ที่เรียกว่า khawhung ค่ะ ลืมทักทายท่านผู้ชมเลยทุกคน สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะ มารอพี่อันกัน พี่อันมาหรือยัง อ๋อมาแล้ว ช้าจังเลยอะ ว่าแต่เราก็คุยในดีได้นะ ทำไมเราต้องเข้าเกมด้วยอะไม่ได้เข้า blox fruits มานานแล้วไง ก็เข้าซะหน่อย เผื่อจะได้ฆ่าคนใน blox fruits ด้วย เฮ้ย นิ่งๆ เออ นั่นแหละ มีอะไรจะพูดไหม มีสาวทักมา
สาวที่ไหน
สาวคนที่สี่ของเธออะทักมาหาฉันน่ะ
ไม่มี
มีก็ทักมา เดี๋ยวเอาหลักฐานให้ดู ทักมาบอกว่าขอพี่อันได้ไหม
โอ้ทำไมมันกะหรี่จังเลย
อย่าพูดแบบนั้นสิ จริงใช่ไหม ไปจีบน้องเขาอ่ะ
โอ้ยจีบตอนไหนไม่ได้จีบ <coughs> แฮะ
เขาบอกว่าอยากมีแฟนเป็นยูทูบเบอร์บ้างอะ
อืมอืม
ตื่นโอ้ยตื่นได้แล้วนี่
ครับไม่มีไม่ได้จีบ
รู้สึกเหมือนจะมีแฟนหลายคนยังเลยนะ กี่คนแล้วอะ
ไม่ไม่มีแค่อัดคลิปเฉย
ก็รู้ว่าแค่อัดคลิปเฉยๆ แต่ทำไมต้องทำให้ผู้หญิงแห่ตามมาด้วย ไม่เข้าใจตรงนี้แหละ แบบว่า
ๆอืม
รู้อยู่ว่าอัดคลิป แต่พอเลิกเล่นก็บอกน้องเขาไปสิว่าเออ ขออัดคลิปอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบว่าพอทีเธอเล่น
อืม
ก็ตามไปทุกที่อย่างเงี้ยไม่ชอบไง
เฮ้ยเขาตามไปทำไมอ่ะเราหล่อขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไปจีบกันนอกรอบ เธอก็ไปบอกว่าเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับพี่ข้าวหุงนะอะไรอย่างเงี้ย เออไม่ใช่แบบว่าไปจีบกันแล้วก็มาทักมาขอเราอย่างงี้มันไม่ดีเลยเข้าใจไหม
ทักมาขออะไรอ่ะ
ก็มาขอแบบว่าขอพี่อันไง
โหมันดูหนังเยอะไปวะเนี่ย
ก็ก็เธอไปี
ไม่ม
ไม่มีที่ไหนโอ้ยมันก็มีนั่นแหละก็ตอบมาดีๆว่าจะเอายังไงนี่ก็จะแสนซับแล้วนะนี่จะไม่เป็นแฟนแล้วนะนี่มี
เป็นอยู่แล้วแหละ
มีประเด็นเยอะเกินไปแล้วเธออ่ะ
อืมไม่มีมันไม่โอ้โหมันก็แค่ สาวๆในเกม
แค่แค่เห็นเห็นสาวๆเป็นของเล่นเหรอ
แค่นั้นเอง สาวๆไหนอะ
ก็จีบไปทั่วอะไรงี้
โอ้ยเขาไม่คิดอะไรหรอกเขาก็รู้ว่าเราอัดคลิปเขาจะมาคิดอะไรเขาเขาก็ออกอยาก
เอา ไม่คิดอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัญเชิญ
ออกคลิปอยู่แล้ว
อัญเชิญเด็กในในดิสมา เอาไว้ตอนนี้มันไม่อ่อนโอ้ไม่อ่อนเด็กในคลิปมีบอกว่าพี่เข้าหูมีสาวคนหนึ่งบอกผมมาบอกว่าเขา
เด็กไหน ว่า
เขาเขาให้พี่อั๋นเข้าไปคุยกับเขาเขาจะบอกว่าชอบพี่อั๋น
เออเขาเขาชอบเราเขาอาจจะเป็น เอฟ ซี เราก็ได้แบบอยู่อยู่ข้างพี่มากเลยเลย
แล้วทำไมต้องเข้าไปสองต่อสองอ่ะแล้วทำไมเราเข้าไปก็ไม่เห็นพูดอะไรไง
เขาก็อาจจะแบบอยู่ต่อหน้าคนอื่นเขาอาจจะไม่กล้าคุยก็ได้เขากล้าคุยแค่สองต่อสองไง
เง่บอกพี่อันด้วยนะอยากคุยสองต่อสองก็เลยบอกว่าเขาจะบอกเขาจะพูดอะไร
อืมอืม
เขาบอกว่า จะบอกว่าชอบพี่อันอยากจะขอเป็นกิ๊กพี่อันอีกคนนึงเขาพูดอย่างเงี้ยหรือเปล่าอะ
พูดอย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> เขาบอกว่าเขาจะบอกชอบพี่อันเผื่อพี่อันแบบชอบเขาคืนอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นกิ๊กเลยเหรอ
ใช่ขอเป็นกิ๊กเลย
เป็นกิ๊กก็เอาเหรอ่ะแบบนี้ก็ดีเลยสิโอไม่ใช่
แน่พูดเล่นพูดหัวอีกแล้วเอาดี
เออไม่มีหรอกโอ้โห คนบ้าอะไรมันจะมาตกหลุมรักกันด้วยการคุยกันแค่วันเดียววะ
ๆไม่รู้อ่ะมัน
คุยกันวันเดียวแล้วชอบกันเลยว่าบอไม่คิดจะศึกษาอะไรกันหน่อยเหรอใช่ไหมเออมันก็ต้องคุยกันโอ้โหกว่าจะคบกันตั้งหลายเดือนหลายปีอันนี้มันคุยกันวันเดียวแล้วชอบกันเลยไม่มีหรอกความรักในเกมเหรอไม่มีหรอกไร้สาระ
แต่มันก็มีมาแล้วไงเออ
ใครอะมันมีมาแล้วนี่คือใคร
ก็ ก็น้องคนนั้นไงทักมา
น้องคนไหนแล้ว
คนที่สี่อ่ะแฟนคนที่สี่อ่ะ
บล็อกมันไปเลยแฟนคนที่สี่คนไหนไม่รู้บล็อกมัน
ก็แฟนคนล่าสุดของเธอไง
ก็เธอไงแฟนคนล่าสุดของฉัน
เฮ้ยโอเคสรุปคลิปนี้ก็คือพี่อันมีแฟนคนที่สี่แล้ว
ตอนไหนวะ
เอาหน้าปกคลิปเธอบอกว่าแฟนคนที่สี่
โอ้ในเกมมาเหรอในเกมก็แค่ในเกมไม่ใช่ชีวิตจริงซะหน่อย
แล้วก็ให้มันทักมาเนี่ยนะ
แล้วจะไปบังคับมันได้มันอยากทักบล็อกมันไปสิ ไม่สนใจมัน
แล้ว แล้วฉันต้องมาเคลียร์ปัญหากับผู้หญิงทุกคนที่เธอไปจีบมาใช่ไหม
ผมมันก็หน้าด้านเกินมันทักเธอไปอ่ะเดี๋ยวฉันลบเพื่อนมันก็ได้
กี่คนแล้ววะ กี่คนละ
ไม่
น้องมิวน้อง ตืดตืดตืดน้องล่าสุดกี่คนแล้ววะ กี่คนแล้ววะคิดดูกี่กี่คนแล้ววะ กี่คนแล้วว่า
ไม่รู้
ไม่รู้สิเธอไม่ได้นับอ่ะ
อืมไม่รู้
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
มันแค่น้องมิวคนเดียวมันก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วจะเอาคนอื่นเข้ามาทำไมไม่มี
อุ้ยเธออะพูดพูดได้อะแต่ทำไม่ได้ไง พูดว่าไม่มี
ทำไมอะ
ไม่มี
ทำได้ทำอะไรล่ะ
น้องมิวตามเข้าไปไหมเนี่ย
ตามไปไหนอะ
เห็นออน blox fruits ไง ก็นึกว่าจะตามเข้ามา
ไม่มาหรอกน้องมิวเขาได้แฟนใหม่แล้วแฟนเขาก็ไวไลท์ไงเจ้าของ map เขาอะ ตอนนี้ไปบินไปลอย มีเอฟทรง เอฟ ซี เยอะใน map ไวไลท์อะ
ไม่ไหววะไม่ไหวอ่ะทุกคน ลบเพื่อนพี่อันดีกว่า
เอ้าลบทำไมอะ
ก็น้องน้ำหวานขอมาไง
น้องน้ำหวานนี่มันใครวะจะลบทำไม ตามถึงบ้านนะเว้ยบอกก่อน
โอ้ยไม่กลัวว่ะ
เอ้าออกเกมไปตอนไหนเนี่ย
ออกมาสักพักแล้ว โอเคลบเพื่อนพี่อันเรียบร้อยแล้วทุกคนดูนะ
แล้วจะไปไหน
นี่ไงทุกคนลบเพื่อนพี่อันแล้ว
ตามถึงบ้านแน่พูดไม่รู้เรื่อง
เห็นไหมไม่มีพี่อันแล้ว โอเค
ตามถึงบ้านแน่
โอเค คนหลายใจคนเจ้าชู้ ไม่เหมาะกับ <coughs> โอ้โห หวัดยังไม่หายทุกคน ไม่เหมาะกับการที่จะมาเป็นเพื่อนเราอ่ะ
ตามถึงบ้านแน่
เจ้าชู้ ไม่กลัว มันปิดประตูไม่ให้เข้าบ้านแน่
ตามถึงบ้านแน่
โอเคค่ะทุกคน ก็ นี่นะ นี่นะ ตามนี้เลยนะ
ตามถึงบ้านแน่
เดี๋ยวขอได้ไหม เอาไปเลย เจ้าชู้แบบนี้ เอาไปเลย
ใครมาข่งมาขอวะ
ก็ ก็ปล่อยให้เธอไปแบบศึกษาดูใจกับน้องเขาก่อนสักพัก โอเคนะ ไปศึกษาดูใจกันนะ ส่วนฉันก็ขอ บ๊ายบาย ลาก่อน ซาโยน่ารัก